น้องบอกให้ใช้หัวกะโหลกด้วย โอเค ขอบคุณที่บอกนะครับผม ขอบใจมากเลย Let's go สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมอยู่กับผมเนี่ยนะครับ tatchai l นะครับไม่เอาด้านนี้ดีกว่าเออใช่ L ครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม doors กันนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นยาวๆนะ เห็นมีคนบอกว่ามีประตูลับอยู่หนึ่งประตูลับก็คือน่าจะเป็น A อะไรสักอย่างเห็นในคอมเมนต์อยู่3คอมเมนต์ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไปให้ดูเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปลองไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ตรงที่น้องคอมเมนต์เขาบอกเนี่ยว่าให้ทำอะไรบ้างว่าการที่เราจะเข้าไปประตู A เนี่ยเราต้องทำยังไง มันจะเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า let's go
เออไปกันดิ
เราจะเป้าหมายเราก็คือเราไปที่ประตู 60 มั้งถ้าจะไม่ผิด
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะขอข้ามไปเลยแล้วกัน ยังไงก็ขอคนละ1ไลค์ด้วยนะครับ
อ้าว แล้วห้องลับกูอยู่ไหนวะ กูอุตส่าห์เสียเงิน ไม่กูโอ้ยเหี้ยกูอุตส่าห์เก็บเงิน อ๋ออยู่ข้างหน้าแน่ๆเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมได้ยินเสียงประตูลับแล้วเดี๋ยวเรารีบไปหาสวิตช์เลยดีกว่า ผมเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นสวิตช์ โอ้ skill มันธรรมชาเดี๋ยวถ้าผมเจอสวิตช์แล้วผมจะรีบกินยาแล้วก็อึกไปเลย ไม่มีเหรอ โอ้ไอ้เหี้ย นี่มันไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ โอ้ต้องเข้าลึกๆเหรอ ตอนนี้เราชิลแล้วตอนนี้เราชิลแล้วเราจะได้กลับบ้านไปแล้วที่ประตู 4A นะครับผม <laughs> ตอนนี้เราจะไปเข้าประตู A กันนะจ๊ะ เขายังชั่วหน่อยนี่นะครับถึงแล้วประตู A ประตู A ก็จะอยู่ตรงถัดจากห้องนี้นะแบบพอเห็นห้องนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปด้านหลังตู้ได้เลยโอเคเราจะใช้ไฟให้หมดเลยไม่จำเป็นละ โอเคถึงแล้ว นี่นะห้อง A อ้าวอ๋อ A 0 0 0อ๋อน้องบอกให้ใช้หัวกะโหลกด้วยโอเคขอบคุณที่บอกนะครับผมขอบใจมากเลย let's go ดีห้องกดค้าง อ้าว เขาบอกให้รอด้วยใช่ไหม สุดท้ายเราก็มาถึงประตูที่65ตอนนี้เราถึงที่ประตู A แล้วไม่รู้เขาจะพาไปไหนหรือเปล่ามันจะยากหรือเปล่าไม่รู้แล้วอุปกรณ์ที่กูซื้อมามันจะหายไหมโอ้เพลงเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย อ้าว The room คืออะไรวะ อ๋อต้องเขย่า
ถ้าหากผมพูดเบาไปต้องขออภัยด้วย ทั้งห้องทั้งเสียง รวมถึงเพลงประกอบ background ใน map ด้วย ผมจึงมีอาการกลัว เพราะผมแพ้อะไรแบบนี้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้น ผมก็เล่นได้ตามปกตินะจ๊ะ
โอเค ห้องอะไรวะ แอบได้ด้วย A003 กูเกลียดเสียงประตูแบบนี้ว่ะกูไม่ชอบเลย กูไม่ชอบอ่ะเสียงเงี้ย มีตู้ให้แอบได้โอเค เฮีย แค่ประตูดอปกตินะมึงจะเอาเสียงนี้มาไม่ได้นะกูไม่ชอบ โอเคฟิล น่าจะไม่มีผลอะไร เฮีย เสียงใจด้านหน้าปะวะ เฮียกูไม่อยากได้บรรยากาศแบบนี้เลย ถ้างั้นเรารีบไป กูว่าไอเทมน่าจะช่วยหาอะไรไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย น้องมองไม่สามารถใช้ได้เลย จะมาปะวะ แม่งเสียงน่ากลัวว่ะไม่ชอบเลย แต่ก็ต้องพึ่งไอ้นี่ไปก่อน14 15 16กูเริ่มเสียวสันหลังแล้วกูไม่ชอบแบบบรรยากาศอย่างเงี้ย ขนลุกไอ้เหี้ย มาไหม มันจะมีตัวอะไรมาไหมเนี่ยกูไม่ชอบไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะ ไอ้เหี้ย แม่งกูเสียวว่ะมึงไม่คิดจะมีอะไรตัวไม่มาเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะ เหี้ยอะไรอ่ะเหี้ยอะไรอ่ะ กูไม่เอากูกลัวอย่าเล่นกูอย่างนี้ดิกูไม่ชอบ เสียงเปิดประตูแค่นี้ก็น่ากลัวอะไร มาดิวะมึงจะมีตัว เสียงเดิมเนี่ย เชี่ยกูไม่ชอบบรรยากาศเนี่ยทำไมมันรู้สึกเหมือนมืดมืดลงเลยวะ เพื่อความสบายใจ เพื่อความอยู่รอดเราจะ เมื่อเราเห็น My God กูไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย ไอ้มีตัวอะไรมาไหมเนี่ยไอ้โอ้แค่โอ้ตัวเอแม่งน่ากลัวว่ะ ใกล้ๆตัวเราอยู่ใกล้ๆตัวอยู่ใกล้ๆตัวกูไม่ชอบเลยน่ากลัว น่ากลัวเกิน ดอนี่พอเล่นได้นะแต่ไอ้เหี้ยอันนี้มาใหม่นี่กูไม่ชอบเลยแม่งจะมาตอนไหนด้วยก็ไม่รู้แถมใช้ไม้กางเขนก็ไม่ได้ จะอันนี้แหละ No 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 please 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 don't kill me please
Baba Booey.
Bob no ห้องเหี้ยวะเนี่ย50แล้วตัวกูสั่นไปหมดเลย มีไหมมีตัวอะไรมาไหม ฮะกูยังไม่ได้เปิดเลยนะ เดี๋ยวกูว่ากูไปเลยดีกว่ากูไม่สนอะไรเหี้ย มาแต่กูสนนะ สนนะว่าจะมีมากูต้องไปแอบนะไม่ใช่กูไม่สนเลยกูว่าตายเลย ผมแพ้บรรยากาศอะไรแบบเนี้ย ของจริงผมก็เป็นมืดลงเรื่อยๆเลยถือยาไว้ก่อนเผื่อมันจำเป็น ไม่มียาให้กูเลย โอ้ยเพลงก็อยู่เหมือนเดิมเลย แล้วทำไมถ่านไฟฉายเยอะจังวะ มันน่ามันจะมืดลง น่ากลัวไอ้เหี้ยไม่อยากเล่นเลย จะหกแล้วแม่งน่ากลัวชิบหายเลยบรรยากาศ เชี่ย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  มีตัวมาด้วยไปดูมีตัวมาด้วยไปดู มาแล้วไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยนี่ตัวใหม่วะเนี่ย What the fuck was that เหี้ยน่ากลัวว่ะ แต่เอ้ยไม่น่ากลัวแล้ว มั้งมาตอนไหนก็ได้แต่ต้องมาเฉพาะที่มีตู้นะ เราใช้ยังไม่ได้ใช้ไม้กางเขนไม่ได้ตัวนี้น่าจะ โหดน่าดู พอไม่มากู มืดลงเรื่อยๆ เพิ่งมา เพิ่งมาไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย น่ากลัว กูไม่ชอบรีบผ่านไปเลยกูไม่อยากเล่นมันน่ากลัวแพ้บรรยากาศอะไรอย่างงี้ยังอยู่เลย80มีตู้เยอะแยะเลย มามันมาอย่ามานะ มึงจะมาก็จะมาเฉพาะที่มีตู้นะ เชี่ยห้องแล้วเนี่ย เริ่มมืดลงแล้ว90แล้วชิบหาย เฮียตู้ไม่มีวะ เอาตู้ออกมา เอาตู้ออกมาสิ โอ้เฮลเนาะไอ้เอ็งตู้ไม่มีแล้ว ชิบหายแล้วไม่มีตู้ ตู้มาตู้มาตู้เออเนี่ยตู้ ประตูร้อยประตูร้อย let's go เฮีย ร้อยป่ะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วประตู200ป่ะเนี่ย มืดลงเรื่อยๆ กูจะเอารอดป่ะเนี่ย ข้อความอย่าเพิ่งมาตอนนี้เดี๋ยวทำให้กูเสียสมาธิ แม่งมาเหี้ย ไอ้ อะไรวะ โอ้ฮัลโหล โอ้ โอ้ยเหี้ย Anyway, what did you did to <laughs> that's one. I hope the one is to attack on the room. น่ากลัวว่ะ เฮีย โอ้ my god บรรยากาศอะไรเขาแม่งรู้เนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮียมาอีกแล้วอะไรวะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเล่นอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกัน
ไปกันดิ
โอเคนะครับก็ถึงประตู A0000 แล้ว ใช้เลย ตามด้วย กดค้าง ลุย โอเคเริ่มเลยเดี๋ยวผมจะตัดไปที่100เลย อุ้ยท่านผู้ชม ล่าสุดผมโดนผมยังไม่ถึง100ยังไม่ถึง100เลยผมโดนไอตัวแบบเมื่อกี้เนี่ย กัดเข้าไป จนเลือดมันเหลืออยู่นิดเดียวแล้วไม่ใช่ลองดูเดี๋ยวผมจะเอานี่ขึ้นให้ดู มับเป็นไง damage ทำโคตรเยอะอะประมาณทำ damage ประมาณ90มั้ง
ไปกันดิ
โอเคนะครับก็มาถึงประตูที่ประตู100แล้วผมจะลองเอาเลยดีกว่า มือขนาดนี้ กูกลัวเลือดอยู่นิดเดียว มึงอย่ามาตอนที่กูไม่มีตู้นะ กลัวกูตาย โอ้กูตกใจหมดเลยเสียงปลอม เมื่อกี้กูสิ้นหวังเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย มาแล้วเข้านี่อะไรไอ้สัตว์ เข้าแล้วรอดไหมเนี่ย เสียงน่ากลัวชิบหายเลย ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมืดลงเรื่อยๆอยู่หน้าตู้ไว้ก่อน กูไม่มั่นใจว่ามันจะมาไม่มาบางทีก็เป็นเสียงหลอกบ้าง ตู้ เนี่ยผมตายอย่างเนี้ยเพราะว่าเข้าตู้ไม่ทันมึงจะให้กูทำไงอะ เนี่ยถ้าเป็นตู้เปิดมาแล้ว เป็นข้างๆประตูเนี่ยเนี่ยได้เนี่ยอย่างเงี้ยแบบเนี้ย กูถึงรอด ได้เนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันก็ไม่รอดอ่ะ เอ้ยกูว่าแล้ว ไอ้เอ้ยกูเกลียดไอ้ตัวเนี่ย welcome back อะไรยินดีต้อนรับ โอ้ยโอ้กู อีกแล้วใช่ไหมเออกูโดนอีกแล้ว กูน่ากลัวว่ะ โอ้กูท้อว่ะเหี้ย สรุปมันน่ากลัวว่ะ แล้วประเด็นคือผมตายที่ประตูเท่าไหร่วะไม่บอกเลย อ๋อมีบอกด้วยว่ะ121เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเอาไว้พอเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมจะกลับมาแก้แค้นอีกรอบหนึ่งไอตัวนี้เราต้องจัดการยังไงก็เดี๋ยวถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะเพราะว่าผมทำอะไรไม่ได้เลยกับไอตัวเนี่ยมันชอบมาตอนที่อยู่ห่างๆตู้อ่ะมันอยู่ดีก็ teleport มาหาผมเลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้แม่งน่ากลัวชิบหายเลยแล้วเดี๋ยวผมหัวใจวายตายก่อนซะก่อน <laughs> สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม